เจาะไทม์ไลน์ 32 ปีศรีกรุง เติบโตสู่ความยั่งยืน ศรีกรุงโบรกเกอร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2533 ด้วยทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ในปี 2534 ศรีกรุงโบรกเกอร์ได้รับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยจากกรมการประกันภัย ในปี 2540 ศรีกรุงโบรกเกอร์บุกตลาดพรบทั่วประเทศ มียอดขายเติบโต 40 ล้านบาทต่อเดือน ในปี 2552 ศรีกรุงโบรกเกอร์เปิดตัวระบบ MGM Member Get Member ช่วยสร้าง Passive Income ให้กับนายหน้าของศรีกรุง ในปี 2553 ศรีกรุงโบรกเกอร์ขยายบริการไปสู่ต่างจังหวัด โดยเปิดสาขาต่างจังหวัดสาขาแรกที่จังหวัดชลบุรี ในปี 2557 ศรีกรุงโบรกเกอร์เริ่มดำเนินธุรกิจ SK Plus ให้บริการตรวจสภาพรถและสำรวจภัยเมื่อเกิดเหตุรถชน ในปี 2558 ศรีกรุงโบรกเกอร์เปิดบริษัท Lucky Leasing ให้บริการด้านสินเชื่อสำหรับนายหน้าศรีกรุงและลูกค้า ในปี 2560 ศรีกรุงโบรกเกอร์เปิดตัวบริษัท 724 Market ให้บริการด้านประกันออนไลน์ช่วยเพิ่มช่องทางการขายให้นายหน้า ในปี 2560 ศรีกรุงโบรกเกอร์เปิดบริษัท We Can Fix บริการให้ข้อมูลเรื่องอู่ซ่อมรถยนต์และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ในปี 2562 ศรีกรุงโบรกเกอร์เริ่มดำเนินธุรกิจศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ขยายความครอบคลุมของสินค้าประกัน และในปี 2566 ศรีกรุงโบรกเกอร์ตั้งเป้าเปิดใช้อาคารแห่งใหม่เป็นสถานที่ให้นายหน้าศรีกรุงเข้ามาใช้ทำงานและสัมมนาได้